อ่ะพร้อม
ต้องยกขึ้นแล้วดูแล้ว
ยกอะไร
ไม่กล้าปล่อยวิ่งอ่ะ
อ๋อต้องช่วยป่ะ
ตึกฮะ ตะกี้ไปทางไหนมาลม
เนี่ยลมมาด้านนี้แหละ สตาร์ทมือด้วยนะเอ้ยสตาร์ทผ่านรีโมทนะลำนี้
เออ
เครื่อง ตัดหญ้า
เจ๋งว่ะ
ล่ม4 เมตร 20
4 เมตร 50
4 เมตร 50
ผ่าน30ก็ไม่ได้เนาะหวงนะ
เดี๋ยวขอ low pass แบบ ทวนลมหน่อยนะ
โอ้โห แสงตะวัน
Low pass low pass ด้วย slow ด้วยนะ โอ้โหไม่ไปเลย